ถามว่างานที่ท่านเห็นอยู่ตรงเนี้ย มันก็เป็นการ พี่หวานเรียกว่าทำความรักให้ปรากฏรูป ทำความรักในใจให้ปรากฏรูปความรักที่รักเรื่อง แดนดาวดึงส์ แดนสุขาวดี หรือแดนที่มีต้นกระบะพฤกษ์มี จุฬามณีมีสัญญาบนเขาพระสุเมรุที่เขากำหนดไว้ใน
ครับ
พระไตรปิฎก
ผมศาสตราจารย์
ในภูมิจักรวาลที่เขาเขียนบันทึกเอาไว้ ในตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วิธีคิดของฮินดูของพราหมณ์จนถึงของพุทธแล้วมาไล่เข้ามาในแผ่นดินสยามมารับมาสมัย ทวารวดีศรีวิชัยมาถึงสุโขทัย ก็สร้างคำว่าภูมิจักรวาลตามความคิดเช่นนั้นแล้วความคิดเช่นนั้นเป็นแรงบันดาลใจเขาก็ตีความว่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆจากศรัทธาความเชื่อตรงนั้นแต่วิธีการสร้างความจริงความดีของนางตั้งแต่เข้ามาในเมืองไทยเลยในแผ่นดิน สุโขทัยพระเจ้าอลิไทย รับเอาเข้ามาแล้วก็มาสร้างรูปได้อิทธิพลจากอินเดียมาแล้วก็มาต่อยอดแต่ไม่ได้ทำแบบอินเดียเรามาต่อยอดพัฒนาเป็นของเรา พี่อังคาร ก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีความประทับใจกับศิลปะ วัฒนธรรมใน ทุกชาติทุกๆประเทศทุกจังหวัดโดยเฉพาะที่ สุโขทัย ท่านก็มีความบันดาลใจก็ถอดออกมาเป็นบทโคลงเขียนเป็นกวีนิพนธ์เป็นโคลงฉันกาบกลอนก็ได้ เป็น ภาพน้ำหนัก drawing ด้วยสี เป็นภาพเทวดาต้นกาพฤกษ์เราก็เคยเห็นกัน หรือจะเป็นภาพสเก็ตลายเส้นด้วยเกรยองหรือลายเส้นอย่างนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการระเบิดจากข้างใน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการระเบิดจากข้างในของท่านอังคาร เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเรื่องภูมิจักรวาลความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์บน ดาวดึงส์หรือบนจุฬามณีจุฬามีต้นคารวพฤกษ์มีทุกอย่างมีความหมายตามคติดั้งเดิมแต่ พี่อังคารก็ประทับใจแล้วก็ถอดออกมา และการถอดได้เร็ว ถอดได้สดที่สุดก็คือ พี่อังคารจะใช้เขียนด้วยสเก็ตดรออิ่งด้วยเกรยองหรือด้วยลายเส้นหลังจากลายเส้นจากน้ำหนัก อย่างที่เห็นตรงนี้แล้วทำเป็นเกรยองแล้วก็ถอดใส่น้ำหนักใส่สีและสุดท้ายพี่อังคารก็จะฝันเป็น ภาษาฉันทลักษณ์เป็นโครงฉันกับกรไปด้วยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเป็นอาร์ตหมด จะด้วยรูปด้วยกระบวนแบบด้วยวิธีต่างๆทั้งกระบวนแบบวิธีการต่างๆนั้นมันบ่งชี้อะไรบ่งชี้เรื่อง คุณค่า ที่มีความจริงความดีความงามอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปเพราะฉะนั้นงานที่ปรากฏตรงนี้ก็เท่ากับว่าเป็นงานชิ้นหนึ่งที่ศิลปินสำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์คนหนึ่ง ได้ถ่ายทอดระเบิดจากข้างในจินตนาการในความรู้สึกของเขาเป็นความจริง ของเขาความฝันของเขา เป็นความดีในความหมายของเขาผ่านถ่ายทอดด้วยความรู้สึกออกมาเป็นลายเส้น สิ่งที่พี่หวันโทษสิ่งที่พี่อังคารจะสื่อสารมันจะพ้องกับสิ่งที่ พี่อังคารจะ ถ่ายทอดโดยวิธีการใช้ฉันทลักษณ์นั้น ลายมือในการถอดเป็นงานวรรณศิลป์แล้วก็ ปาดด้วยเกรยองหรือด้วยลายเส้นเพราะฉะนั้นใน3ส่วนเนี่ยจะทำงานค่อนข้างจะ สดและตรงไปตรงมาระเบิดจากข้างในได้ตรงตามบุคลิกของ พี่อังคารได้ดีมากเพราะงานที่ปรากฏตรงนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่นำเอาสัญญาจินตนาการจาก เรื่องของ ดินแดนสวรรคภูมิ มีทั้ง จุฬามณี มีทั้งต้นกระปะพฤกษ์มีทั้ง ความหมายทุกอย่างในความหมายที่เกี่ยวกับที่พุทธบัญญัติ บรรจุไว้ในพระไตรปิฎกแล้วก็ถอดเป็นภาพโดยลายเส้น นะถูกบันทึกเอาไว้ เป็นประวัติศาสตร์ในเรื่องของสุนทรียะของท่านอังคาร กัลยาณพงศ์ อันนี้รูปนี้รู้สึกเขียนมาแต่ บันทึกไว้ปี 3 พฤษภาคม 2526 ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าชื่นชมเป็นงานประวัติศาสตร์ ชิ้นหนึ่งที่มาระเบิดจากข้างในเพราะผมก็พูดเป็นประเด็นสำคัญเลยว่าศิลปินทุกคนเวลาทำเนี่ยเขาทำเน้นในเรื่องของคุณค่า ของงานเขาไม่สนใจเรื่องมูลค่า มูลค่าใครให้เท่าไหร่มันก็เรื่องของชาวโลก เพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่ก็เป็นชิ้นประวัติศาสตร์มีคุณค่าเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวของผลงาน แล้วก็ตัวศิลปินก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วและงานนี้ก็เป็นชิ้นประวัติศาสตร์ซึ่งมีอายุอานามก็ เก่ามากพอสมควรก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ ศิลปินท่านหนึ่งท่านอังคาร กัลยาณพงศ์ได้ระเบิดจากข้างในจินตนาการ สร้างเป็นวาทกรรมเอาไว้ด้วยทัศนศิลป์ก็มีเรื่องของงานวรรณศิลป์เลขนศิลป์อะไรของท่านอีกหลายๆอย่างอันนี้ก็ถือว่าชิ้นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจผมถือว่า ผมพูดในฐานะที่เป็นศิลปินและนักสร้างสรรค์ในการก็ชื่นชมยินดีแล้วก็มีความปิติสุขกับ สิ่งที่ได้เห็นภาษาทางจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งได้ถูกบันทึกเอาไว้นะครับ